นะที่อยู่ในแม่น้ำโขงเนี่ย เห็นไหมที่ไปดูภาพประกอบนะ หาชมยากนะ ภาพแม่น้ำโขงที่น้ำลดลงขนาดนี้ ถามว่าอันนี้ลดลงที่สุดหรือยังยังนะต้องเดือนประมาณเดือนเมษา นะครับ เดือนเมษาเดือน5ก่อนถึงจะเดือน6ฝนจะตกลงมาเนี่ย นะครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนที่เขาอยู่ รุ่มริมแม่น้ำ นะครับ เห็นไหมเนี่ยเขาจะมีเรือ โอ้โหมันสวยงามมากหาดูยากนะ ปีหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งที่น้ำลงอย่างเงี้ย ปีละครั้งครับน้ำเขาจะลงแล้วก็จะมองได้เห็น ที่ทั้งหมดเลยนะไล่ไปเนี่ยเพราะเดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งก็จะลงอีกสักคืบหนึ่ง นะครับ วันนี้เขามีการเสี่ยงทายเลขด้วยงวดที่แล้วเขาก็โดนกัน นะเอาฝั่งนู้นเขาขุดทรายนะ ตอนนี้เรือจะไม่ได้ค่อยล่องเท่าไหร่เพราะถ้าไปล่องไม่ดีก็จะเจอน้ำ ขึ้น ตื้นน่ะตื้นเขิน
เรียนเชิญหัวหน้าส่วนการงานทุกท่านนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างบุญกันนะครับ ก่อนที่เราจะได้บวงสรวง พระธาตุหล้าหนองซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุองค์สุดท้ายนะครับเป็นพระธาตุองค์สุดท้าย นะครับ ชาวบ้านชาวเมืองก็อพยพ เดินทางมาจากเมืองสาเกตนคร ซึ่งแปลว่า101ประตูนะครับเมืองสาเกตนครที่เป็นเมืองร้อยเอ็ดในปัจจุบันนะครับ บึง หนองน้ำล่มนะครับมีการจุดบั้งไฟขนาดใหญ่ ทำให้เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ชื่อว่า บึงพลานชัยนะครับ ชาวบ้านก็เลยอพยพนะอพยพมาจากสาเกตนคร นะมาถึงเมืองหนองคายจนถึงหนองน้ำหนองสุดท้าย นะครับ จึงเรียกว่าพระธาตุหล้าหนองเมื่อมีการก่อสร้างองค์พระธาตุเพื่อบรรจุพระอุลังคธาตุเบื้องขวา ฝ่าพระบาทเบื้องขวานะครับสี่พระองค์นะครับข้อมูลจากท่านปลัดสมบัติบินตะคุนะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นะอำนวยข้อมูลมานะก็จะได้ไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยท่านปลัดสมบัติบินตะคุนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเรียนเชิญเลยครับพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับในส่วนของกระรำ ในส่วนของพี่น้องที่จะมาร่วมรำบวงสรวง แต่งตัวอย่างสวยงามเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ เรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับวันนี้พิธีแรกก็คือพิธีบวงสรวงศาลเจ้าพ่อใหญ่พระธาตุ กลางน้ำ ศาลาแดงของเรานะครับ พิธีบวงสรวงองค์พระธาตุหล้าหนองในวันศุกร์ นะก็คือวันนี้นะครับเวลาประมาณ 9 นาฬิกา นะครับซึ่งวันนี้ทราบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของเราจะได้เดินทางมาร่วมเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนการงานหลายท่านนะครับเดินทางมา เพื่อร่วมเป็นเกียรติเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญหัวหน้าสำนักปลัดครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ครับเดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเดินทางมาถึงหลายท่านนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทศบาลหนองคายโดยท่านนายกนะครับมีบั้งไฟใหญ่ แล้วก็หนองน้ำใหญ่เกิดขึ้นชื่อว่าบึงพลานชัย นะชาวบ้านก็อพยพ นะเดินทางมาจนกระทั่งถึง บริเวณเมืองหนองคาย นะครับแล้วก็มาเจอบึงน้ำขนาดใหญ่ นะครับ จึงเรียกว่า บึงล่าหนองนะครับหรือว่าหนองน้ำใหม่หรือหนองน้ำหนองสุดท้าย นะครับ แล้วก็มีการ สร้างองค์พระธาตุขึ้นที่บริเวณตรงนี้ เมื่อพ.ศ. 1920 นะครับ หลังจากนั้นก็ ชาวบ้านก็มีการเดินทางมาถึงเรียบร้อยท่านรองนายกทั้ง3ท่านนะครับ วันนี้แต่งชุดสีขาว เพื่อร่วมทำบุญบ้านเมืองเรา นะบุญบ้านบุญเมือง นะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หัวหน้าส่วนการงานทุกท่านนะครับของเทศบาลหนองคายไม่ว่าจะเป็น ท่านนายกท่านรองนายก ทั้ง3ท่านหัวหน้าส่วนการงานทุกท่านนะครับท่านที่ปรึกษา นะป้าเปียกนะครับท่านคัตยาจิตตางกูล นะก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยหัวหน้าส่วนการงานเดินทางมาถึงเรียบร้อยเบรกพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับเบรกพร้อมเสิร์ฟนะครับจากน้องๆจากโรงเรียนเทศบาล3ยุวบูรณ์บำรุงนะครับดูแลพื้นที่ตรงนี้น่ารักมากครับน่ารักมากนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ รู้สึกว่าฝนจะปลอยๆนะครับก็เรียนเชิญที่รับรองนะครับวันนี้พื้นที่ตรงนี้จัดเตรียมอย่างสวยงาม แต่ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆจาก สำนักการศึกษา ดูแลพื้นที่แล้วก็สำนักการช่างนะครับเป็นหลักในการจัดเตรียมพื้นที่ นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับที่ดูแลกัน นะครับให้กำลังใจกันดูแลกันเพื่อบ้านเมืองของเรา นะครับ น่ารักครับน่ารักมากครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับท่านสทวิไลจริงวาจาท่านสมบุญ เหมวงศ์นะท่านสทนะครับเดินทางมาถึงเรียบร้อยเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ ในส่วนพิธีบวงสรวงศาลหลวงพ่อใหญ่นะครับหรือว่าศาลหลวงพ่อพระธาตุกลางน้ำนะครับ ประธานในพิธีก็คือท่านนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายของเรานะครับในช่วงแรกนะท่านอุรยศเอียสกุลนะครับเป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าพ่อใหญ่พระธาตุกลางน้ำพราหมณ์ผู้ดำเนินพิธีในวันนี้นะครับ ก็คือ คุณพ่อสมุทรวรธีรพันธ์นะครับจากพ่อพราหมณ์จากวัดเนินพะเนา จากคุ้มเนินพะเนา นะครับ ให้ความอนุเคราะห์เรียนเชิญครับท่านรองปลัดเทศบาลเมืองหนองคายนะครับ ท่านประกอบประดิษฐ์ศิลป์นะครับท่านผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์ นะครับเรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญครับท่านพรพันธ์ชนประธาน นะครับมาถึงเรียบร้อยนะครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับหัวหน้าส่วนการงานของส่วนเทศบาลเมืองหนองคายของเรา นะครับซึ่ง เมื่อทำงานร่วมกันก็มีความผูกพัน ดูแลกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผู้บริหารของเราให้ความ อนุเคราะห์ให้ความใส่ใจอย่างสูงยิ่งนะครับกับการดำเนินงานของ ในเขตเทศบาลหนองคายของเรา ต้องขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับ หลายท่าน ฝากเนื้อฝากตัวมาดูแลพื้นที่นะครับก็ทำหน้าที่ได้อย่างดียิ่ง นะเกาะติดพื้นที่ดูแลพื้นที่ให้ความอนุเคราะห์นะเป็นกำลังใจ แต่ก็ถือว่าเป็นความสุดยอดนะครับของผู้บริหารในชุดของเทศบาลเมืองหนองคายชุดปัจจุบันของเรา นำโดยท่านนายกวรยศเอียสกุล นะครับแล้วก็ท่านรองนายกทั้งสามท่านครับไม่ว่าจะเป็นท่าน รองกรรัชตะเมธี นะท่านสังวาลริมเขาใหญ่แล้วก็ท่านวัชโรนวชาตรีพร้อมกับสมาชิกสภาเทศบาล ซึ่งดูแลในส่วนนิติบัญญัติ นะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษานะครับก็ดูแลในส่วนของ ภารกิจนะหน้าที่ต่างๆแล้วก็คุณนายด้วยนะครับคุณนายก็เป็นกำลังใจที่สำคัญนะของท่านนายกท่านรองนายกนะครับก็ถือว่าเป็นช้างเท้าหลังเป็นกองเสบียง เป็นกองคลังก็ว่าได้ นะครับก็ถือว่าเป็นความงดงามนะของครอบครัวของพวกเราชาวเทศบาลเมืองหนองคาย นะครับ เชิญเบรกก่อนนะครับ ก่อนที่ท่านจะทานเบรกเชิญเปิดกลวย <laughs> เปิดกลวยเล็กๆก่อน น่ารักนะครับเบรกของเราน่ารักนะครับ เบรกน่ารักนะครับท3ส่งเข้าประกวด นะครับ แต่ใกล้ก็มี
ฝนตกแล้วฮะ
ถุงดำเขามีบ่ มอนิเตอร์บ่ล่ะ พวกมอนิเตอร์ ไปแปรไปมันก็มี ถุงดำเขามีบ่เหลือบ่อยู่ใส่ถุงดำเอาไปสวม
ฝนตกฮะ
ครับขออนุญาตเรียนประวัติคร่าวๆของพระธาตุหล้าหนองนะครับพระธาตุหล้าหนองเป็นเจดีย์เก่าแก่อายุหลายร้อยปี นะครับ ตามตำนานเล่าว่า ตามตำนานพระอุรังคธาตุกล่าวว่า เมืองสาเกต หรือว่า101ประตู เกิดบั้งไฟระเบิดเป็นหนองน้ำใหญ่คือหนองพลานชัยหรือว่าบึงพลานชัย นะครับ เป็นหนองน้ำแห่งแรกของชาวบ้านนะครับซึ่งกลุ่มชาวบ้านนำโดยเจ้าสังฆวิชัยจึงอพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ที่บริเวณที่ราบลุ่มน้ำโขงนะครับบริเวณที่ราบลุ่มน้ำโขงนะครับซึ่งเดิมมีหนองน้ำใหญ่ตั้งชื่อว่า เมืองล่าหนองนะครับแปลว่าหนองน้ำใหม่หรือว่าหนองน้ำสุดท้าย นะครับโดยถือนิมิตหนองพรานชัยเป็นแห่งแรกเมื่อพุทธศาสนาแผ่เข้ามายังดินแดนแถบนี้พระมหาสังฆวิชัยศิษย์เอกของพระมหาสังฆรักษ์กิเตหลังจากนั้นสมเด็จพระอรหันต์ราวพศ ราวพุทธศตวรรษที่ 1920 นะครับได้สร้างพระธาตุเมืองล่าหนองขึ้นนะก็คือพระธาตุองค์นี้นะครับณตอนแรกนั้นเป็นองค์พระธาตุหิน นะครับเป็นองค์พระธาตุหินนะครับ หลังจากนั้นก็มีการทำนุบำรุงนะปรับปรุงใหม่ นะครับจนกระทั่งเป็นพระธาตุองค์ปัจจุบัน นะครับ ปฏิสังขรณ์เรื่อยมา จนกระทั่งองค์จริง ทรุดลงไปที่กลางแม่น้ำโขง นะครับเมืองหนองคายของเราก็เลยตั้งเป็นองค์พระธาตุองค์ใหม่ขึ้นมานะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกัน สักการะ บูชาแล้วก็นี่ก็คือเดือน3นะซึ่งเป็นเดือนที่มีความสำคัญ ในการที่จะได้บวงสรวง องค์พระธาตุนะครับวันนี้งานของเรานะครับมีพิธีบวงสรวงศาลเจ้าพ่อใหญ่พระธาตุกลางน้ำ หรือศาลาแดง นะครับ เป็นอันดับแรกนะครับเวลาประมาณสัก8 นาฬิกา นะครับมีการบวงสรวงศาลเจ้าพ่อใหญ่พระธาตุกลางน้ำ ศาลาแดง ซึ่งจะได้เรียนเชิญ ในส่วนของ ผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคายนะด้วย